สวัสดีครับ มาแล้ว ร้อนๆนะครับ ONE 173 จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหดูมวย 11 โมงเสร็จ 1 ทุ่มอย่างงี้โอ้โห 1 ทุ่มเกือบ 2 ทุ่ม นะครับผมป่ะเราไปแปลสัมภาษณ์แถลงข่าวหลังเกมของพี่ชาตรีกันนะครับพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยมี 2 ช่วงนะครับช่วงแรกนักกีฬาที่มามีมารัตเกโกเรียนมีคานะโมริโมโตะมีทาเครุแล้วก็ยูกิโยซะทั้งหมดได้รับชัยชนะทั้งหมดนะครับอย่างแรกสุดเลยผู้ดำเนินงานก็ขอคอมเมนต์ในการจัดงานของบอสชาตรีก่อนนะครับพี่ชาตรีก็ตอบว่าตอนโชว์เนี่ยผ่านไปครึ่งทางผมได้คุยกับทีมงานว่าเรตติ้ง เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเราติด top 10 เนี่ย top 5 top 5 อันดับทั่วโลกยกตัวอย่างเช่นสิงคโปร์ไทยมาเลเซียออสเตรเลียอเมริกาสหราชอาณาจักร และแน่นอนว่าที่ญี่ปุ่นเราก็ติดอันดับ top 10 นะครับซึ่งมันแค่เริ่มต้นเท่านั้นคุณก็เห็นว่านักกีฬาญี่ปุ่นที่ขึ้นแข่งขันฝีมือเขาเก่งแค่ไหนประเทศญี่ปุ่นยังมีนักกีฬาศิลปะการต่อสู้ที่เก่งที่สุดของโลกอย่างแน่นอนแต่ต้องมีเวทีที่ใหญ่ระดับโลก อย่าง ONE Championship ให้เขาได้โชว์ฝีมือให้เขาได้ทดสอบตัวเองว่าฝีมือของเขาเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วหรือเปล่านะครับก็คือเป็น best of the best หรือเปล่านะครับเสร็จปุ๊บทุกอย่างกระชับสั้นฉับไวนะครับเขาก็เปิดให้นักข่าวถามคำถามเลยนะครับ คนแรกมา ถามทาเครุนะครับ นักข่าวบอกว่าวันนี้หมัดทาเครุหนักและคมมากทีเดียวช่วยพูดถึงการฝึกซ้อมที่ผ่านมาหน่อยว่าซ้อมมาเป็นยังไงนะครับ ทาเครุก็ตอบว่าผมได้ศึกษาข้อผิดพลาดของตัวเองในไฟที่ผ่านมา แล้วพยายามปรับสไตล์ให้เข้ากับสไตล์ของ ONE Championship ให้มากที่สุด ผมมีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นในไฟนี้นะครับ ต่อมาถามพี่ชาตรีนะครับว่าทาเครุเนี่ยร้องเรียกหารถถังภาค 2 คุณจะทำให้ไฟเนี่ยเกิดก่อนไฟของรถถังและน้องโอชิงแชมป์มวยไทยหรือเปล่า พี่ชาตรีก็ตอบว่าผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยแต่เห็นได้ชัดว่ารถถังอยากสู้กับทาเครุ รถถังรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากที่จะได้เป็นคู่ต่อสู้คนสุดท้ายให้กับทาเครุอย่างที่ผมบอกไปว่ารายการ ONE 175 จะจัดขึ้นที่โตเกียว 29 เมษายนซึ่งผมคิดว่าเวลานั้นเหมาะสมมากๆที่จะจัดภาค 2 มันจะต้องดังระเบิดอย่างแน่นอนนะครับพี่ชาตรีประกาศจัดงานนะครับ ONE 175 วันนี้คือรายการ ONE 173 นะ ONE 174 นะครับเดี๋ยวต่อไปเขาก็บอกวันเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้บอกสถานที่จัดงาน แต่ 29 เมษายนเขา fix วันมาแล้วว่า ไปกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วรายการ ONE 175 นะครับ ต่อมาถามพี่ชาตรีนะครับ นาบิลและยูกิโยซะเนี่ยร้องเรียกหาโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ คุณคิดยังไงกับผลงานของพวกเขา แล้วคุณคิดว่าใครกันแน่ที่เหมาะสมได้ชิงกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มากกว่านะครับคิกบ็อกซิ่ง 65 กิโลกรัม พี่ชาตรีก็ตอบว่า ผมเหลือเชื่อมากเลยนะ สำหรับผมแล้วเนี่ยคนที่โชว์ฟอร์มได้สุดยอดที่สุดในโชว์ครั้งนี้คือยูกิโยซะ ผมไม่รู้เลยว่ายูกิโยซะสามารถทำให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยดูเหมือนนักมวยธรรมดาธรรมดาได้เลย ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ นาบิลก็มีฟอร์มที่ดีเหมือนกัน แต่ระดับของยูกิโยซะนั้นน่ะมันน่าเหลือเชื่อจริงๆ นาบิลก็น่าเหลือเชื่อมากทำแชมป์ K1 เนี่ยดูธรรมดาไปเลยนะ แล้วฮิโรมิวาจิมะเนี่ยก็เป็น 70 กิโลกรัมธรรมชาติด้วย เขามีร่างกายที่ใหญ่โต แต่นาบิลชนะทุกยกเลย ผมเหลือเชื่อมาก ผมไม่รู้จริงๆว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะคุยกับทีมงานของผม ทั้งสองคนเนี่ยสมควรจะได้ขึ้นชิงแชมป์จริงๆ เราคงต้องรอว่ามันจะออกมาเป็นยังไง นักข่าวก็ถามต่อนะครับ ถามพี่ชาตรีว่าแล้วซุปเปอร์เล็กล่ะ ใครกันที่เหมาะสมกับซุปเปอร์เล็กในไฟต์ต่อไปนะครับ พี่ชาตรีก็บอกว่าผมได้คุยกับซุปเปอร์เล็กแล้วซุปเปอร์เล็กบอกว่าเขาต้องการแก้มือกับยูกิโยซะ แต่ถ้าคุณดูรุ่น 65 กิโลกรัมนะ ในตอนนี้นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยระดับฆาตกรทั้งนั้นเลย เรามีนาบิล เรามีซุปเปอร์เล็ก เรามีโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ เรามียูกิโยซะ นักกีฬาเต็มไปหมด แต่ละคนเก่งที่สุดระดับปอนต่อปอนทั้งนั้น ผมไม่รู้ว่าใครจะได้ชิงแชมป์กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นะ แต่ก็คงเป็น 2 คนระหว่างนาบิลหรือยูกิโยซะ ผมจะคุยกับทีมงานของผม ต่อมานักข่าวถามมารัตเกเกเรียนนะครับว่ารูกิยะอันโปเนี่ยพูดจาขยะขยะ ใส่คุณเนี่ยเป็นอย่างมากกับการที่คุณตกตาชั่งครั้งที่แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้ดันเป็นตัวรูกิยะอันโปเองที่เป็นคนตกตาชั่งซะเอง คุณบอกได้ไหมว่าสู้กับอันโปเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ มารัตเกเกเรียนก็ตอบว่า ผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วว่ามันคือความผิดพลาด ผมน้ำหนักเกินไป 200 กรัมเท่านั้น ผมได้ให้คำสัญญากับแฟนๆว่าครั้งนี้ผมจะไม่มีปัญหาน้ำหนักอย่างแน่นอน ผมรู้สึกเสียใจกับอันโปเป็นอย่างมาก เขามีโอกาสที่ดีที่จะได้โชว์ฝีมือ แต่เขาน้ำหนักเกินถึง 3 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเกินไปเยอะมาก แต่มันไม่สำคัญอะไรกับผม ผมคือนักสู้ตัวจริง ผมอยากจะโชว์ฝีมือให้แฟนๆได้เห็น ผมไม่สนเรื่องน้ำหนักเกินแล้ว และผมได้แสดงถึงฝีมือของผมแล้ว ต่อมาถามทาเครุนะครับ คุณมีแผนที่จะชกครั้งสุดท้าย คุณคิดเรื่องนี้มานานหรือยัง แล้วช่วยอธิบายได้ไหมว่าทำไมถึงต้องการสู้กับรถถังนะครับทาเครุก็ตอบว่าตลอดอาชีพของผม ผมคิดมาตลอดว่าถ้าแพ้2ครั้งผมจะเลิก พอผมมาที่ ONE Championship ผมก็แพ้ไปแล้วถึง2ครั้ง ซึ่งผมไม่สามารถยอมรับมันได้ ผมเตรียมตัวไฟต์นี้มาเพื่อชัยชนะเท่านั้น ชัยชนะครั้งนี้ของผมสำคัญมากกับการได้สู้กับรถถังอีกหนึ่งครั้ง ต่อมานักข่าวถามพี่ชาตรีนะครับว่าขอแสดงความยินดีกับการจัดโชว์ครั้งนี้ด้วย ผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมีคลิปที่คุณคุยกับทาเครุหลังเวทีตอนที่แพ้รถถัง คุณได้พูดให้กำลังใจให้ทาเครุเนี่ยให้ comeback กลับมาให้ได้ คุณคิดยังไงที่คืนนี้ ทาเครุสามารถ กลับมาได้แล้ว พี่ชาตรีก็ตอบว่า ทาเครุวันนี้เนี่ยคือฟอร์มสุดยอดที่สุดแล้ว เดนิสพูริชเนี่ยคือคนที่อึดมากเลย รถถังยังไม่สามารถน็อกเขาได้เลย แต่การที่ทาเครุใช้เวลา 2 ยกก็น็อกเดนิสพูริชได้ มันบ้ามากๆ แน่นอนว่าเราจะทำทาเครุและรถถังภาค 2 แต่ถ้าทาเครุชนะครั้งที่ 2 เนี่ย เราอาจจะได้เห็นภาค 3 ก็ได้ ผมดีใจมากที่ทาเครุเนี่ยมาที่ ONE Championship เขาเป็นตำนานที่ K1 เขาเป็นคนที่กรุยทางให้นักกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยได้มาสู้ใน ONE Championship ต่อมาถามคานะโมริโมโตะนะครับชนะสแตมมา คุณชนะแชมป์เก่าสแตมได้อย่างสวยงาม คุณคิดว่าตอนไหนที่คุณคิดว่าคุณได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน คานะก็ตอบว่าถึงแม้ว่าสแตมเนี่ยจะพักไปนาน แต่ก็ดีใจมากที่สแตมกลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์อีกครั้ง ยกแรกเนี่ยเขาพยายามอ่านจังหวะของสแตมอยู่ ยก 2 ยก 3 เนี่ยเขาคิดว่าถ้าเขามีโอกาสดีกว่านี้ เขาน่าจะสามารถปิดเกมสแตมได้ แล้วก็ถามพี่ชาตรีนะครับว่าช่วยพูดถึงฟอร์มของคานะโมริโมโตะในวันนี้หน่อย และมีแผนสำหรับคานะต่อไปอย่างไรนะครับ พี่ชาตรีก็ตอบว่านักกีฬาอย่างคานะโมริโมโตะและมาซาอากิโนอิริเนี่ย มาแข่งที่ ONE Championship ครั้งแรกก็ได้รับความพ่ายแพ้ เพราะว่าเราเนี่ยมีกลุ่มนักกีฬาที่สุดยอดจริงๆ แต่คืนนี้เนี่ยคานะแสดงให้เห็นแล้วว่าเธอพัฒนาความสามารถมากขึ้น เพื่อที่จะเข้าไปยืนอยู่ในระดับเดียวกับกลุ่มนักกีฬาที่เรามี แล้ววันนี้ทาเครุ คานะ ยูกิโยสะก็ได้รับชัยชนะ นักกีฬาญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยกำลังมีฟอร์มที่ดีมาก ต่อมาถามยูกิโยสะนะครับว่ายูกิโยสะจะต่อยกับนาบิลเพื่อชิงแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่ง 65 กิโลกรัมไหม เพราะดูเหมือนว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เนี่ยจะไม่พร้อมไปอีกสักพักนะครับ โยสะก็ตอบว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมชนะอดีตแชมป์อย่างเพชรธนงเพชรเฟอร์กัส ครั้งนี้ผมชนะคนอย่างซุปเปอร์เล็ก ถ้าต้องแข่งกับนาบิลเพื่อชิงแชมป์เฉพาะกาล ทั้งที่นาบิลเนี่ยไม่มีอันดับอะไรเลย มันไม่สมเหตุสมผล ผมต้องการชิงแชมป์จากโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แล้วค่อยป้องกันแชมป์ครั้งแรกกับนาบิลอานานพี่ชาตรีก็เสริมต่อนะครับว่าผมยังไม่ได้คุยกับโจนาธานเลยแต่ธรรมดาแล้วเนี่ยถ้ากล้ามเนื้อหัวไหล่ฉีกขาดเนี่ยอาจจะต้องพัก 6-12 เดือนผมยังไม่ได้คุยกับแฮกเกอร์ตี้ว่าเขาจะเลือกวิธีการผ่าตัดไหมถ้าเลือกวิธีการผ่าตัดก็พักฟื้นนานขึ้นอีกแต่ถ้าอาการไม่หนักเนี่ยเขาก็อาจจะสามารถกลับมาสู้ได้เร็วขึ้นต่อมาถามทาเครุนะครับว่าจะสามารถรักษาสภาพจิตใจและสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดไปจนถึงไฟแขวนนวมได้หรือเปล่าทาเครุก็ตอบว่าการที่คิดว่าจะแขวนนวมนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับว่ารู้สึกว่าร่างกายของตัวเองนั้นน่ะอ่อนแอลง ตอนนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกเป็นตัวของตัวเองและคิดว่าสภาพของตัวเองนั้นสมบูรณ์ที่สุดแต่คิดว่าคงจะรักษาความพีคที่สุดไว้ได้อีกไม่นานกับคำถามที่ว่าจะภาค 2 กับรถถังในวันที่ 29 เมษายนรายการวัน 175 ได้ไหมผมคงต้องไปเช็คสภาพร่างกายหลังจากวันนี้ก่อน ต่อมาถามมารัตเกเกเรียนนะครับว่าชาตรีเนี่ยเคยพูดว่าผู้ชนะระหว่างคู่ของคุณกับรุกิยะอันโปจะได้ขึ้นชิงแชมป์เป็นคนต่อไปคุณอยากจะสู้กับซูบอลอีกครั้งหนึ่งไหม มารัตก็ตอบว่านั่นคือเป้าหมายหลักเลยและผมหวังว่าจะได้สู้ในรายการที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับพี่ชาตรีก็เสริมต่อว่าผมคิดว่ามารัตเนี่ยก็สมควรได้ชิงแชมป์เขาน็อกสิทธิชัยมาแล้ววันนี้มารัตก็สู้กับคนที่มีน้ำหนักมากกว่าถึง3กิโลซึ่งมันไม่ใช่งานง่ายเลยผมยังมีคิดว่ามารัตอาจจะโดนน็อกด้วยซ้ำ3กิโลเนี่ยมันเยอะมากเลยนะเขาแสดงให้เห็นว่าเขาคือแชมเปี้ยนตัวจริงผมคิดว่าเขาสมควรได้ขึ้นชิงแชมป์แน่นอนว่าตะวันฉายเนี่ยก็จะขึ้นสู้กับหลิวเหมิงหยางตอนนี้รุ่น70กิโลกรัมมีนักกีฬาเยอะ และผมคิดว่ามารัตควรเป็นคิวคนต่อไป และมารัตก็เสริมว่าผมหวังว่าจะได้กลับมาสู้ที่ญี่ปุ่นอีกครั้งเดือนเมษายนนี้เลยยิ่งเร็วยิ่งดี พี่ชาตรีก็เสริมว่าเห็นด้วยว่าเวลาเหมาะสมถ้าซุปเปอร์บอลพร้อมก็สามารถจัดได้แต่ต้องไปคุยกับซุปเปอร์บอลก่อนนะครับก็เป็นการจบ การแถลงข่าวครึ่งแรกนะครับต่อมาครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็มีนารากะโยชินาริ แชมป์คนแรกในรุ่น52กิโลกรัมมวยไทยผู้ชายนะครับมีซุปเปอร์บอลมียูยะวากามัตสึและมีคริสเตียนลีนะครับมาถึงนักข่าวก็ถามนารากะก่อนเลยว่าคุณได้เป็นแชมป์มวยไทยคนแรกของญี่ปุ่น คุณมีความรู้สึกอย่างไง นารากะก็ตอบว่าแชมป์ของ ONE Championship เนี่ยไม่ได้มีแค่นักกีฬายืนสู้อย่างเดียวแต่มีนักกีฬาแขนงอื่นด้วยการที่ผมได้มาเป็นแชมป์ของ ONE เนี่ยผมมีความสุขมากผมจะทำงานอย่างหนักในฐานะนักศิลปะการต่อสู้ต่อไปและผมต้องการยกระดับของ ONE Championship ให้เป็นองค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก ต่อมาถามซูเปอร์บอนนะครับว่ามารัตต้องการชิงแชมป์จากคุณและคิดว่าเมษายนนี้ที่ญี่ปุ่นคือเวลาที่เหมาะสมคุณจะเอาด้วยไหมซูเปอร์บอนก็ตอบว่าสำหรับผมมารัตคือคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วสู้และสนุกทุกครั้งที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้ไม่หนีอยู่แล้ว นะครับต่อมานักข่าวถามยูยะวากามัตสึ ตอนเริ่มไฟเนี่ยคุณโดนชกร่วงลงไปคุณเป็นยังไงบ้าง ยูยะก็ตอบว่าผมโดนฮุกซ้ายร่วงลงไปแล้วเขาเนี่ยก็เข้ามาปล้ำต่อเขาปล้ำได้แข็งแรงมากแต่ผมเตรียมแผนมาว่าเนี่ยจะใส่ให้หมดภายในยกหนึ่งอยู่แล้วพอผมสามารถอยู่ในตำแหน่งบนได้ผมคิดไว้ว่าผมจะทุบเขาให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ นักข่าวถามต่อว่ารู้สึกว่ามีความแตกต่างของน้ำหนักไหม ยูยะตอบว่าไม่รู้สึกเลยเขาแข็งแรงมากและสามารถปล้ำได้ดีด้วยนะครับต่อมาถามคริสเตียนลีนะครับว่ายินดีด้วย คุณตอนนี้เนี่ยเป็นแชมป์2พิกัดน้ำหนักคุณมีคิดไหมว่าจะเอายังไงต่อไปคริสเตียนลีบอกว่า ผมจะ active นะก็คือผมจะสู้บ่อยๆผมจะ active ทั้ง2รุ่นใครก็ได้ถ้าผมมีคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมแล้วถึงเวลานั้นผมจะพร้อม พี่ชาตรีก็เสริมว่ารายการ ONE 174 ก็คือรายการซีรีส์ตัวเลขสูงสุดครั้งต่อไปนะครับยังไม่ได้ประกาศสถานที่จัดงานแต่คิดไว้ว่าจะเป็น3เมษายนซึ่งคิดว่าเวลานั้นเนี่ยเหมาะกับเวลาของคริสเตียนลีเป็นอย่างมาก ผมจะให้เขาได้ขึ้นสู้ทีๆสัก 3-4 ไฟต์ในปีหน้าต่อมานักข่าวถามคริสเตียนลีนะครับว่ายินดีด้วยกับผลการแข่งขันกติกา MMA ของ One Championship ดูเหมาะสมกับสไตล์ของคุณเป็นอย่างมากคุณคิดยังไงกับกติกาของ ONE และพอใจกับผลการแข่งขันไหม คริสเตียนก็ตอบว่าผมชอบกติกา MMA ของ One Championship มาก ที่สามารถยัดเข่าใส่ศีรษะเวลานอนสู้ได้มันเป็น MMA ที่สมจริงมากกว่า กีฬา MMA ถูกออกแบบมาเพื่อหาว่าแขนงการต่อสู้ไหนที่เก่งที่สุด แล้วยิ่งการที่ได้เป็นแชมป์ของ One Championship ภายใต้กติกาแบบนี้มันยิ่งบอกว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดในโลกต่อมาถามซูบอนนะครับว่าโนยรินั้นอึดมากคุณคิดยังไงกับโนยริ ซูบอนตอบว่าไม่แปลกใจเลยเขาอึดมากแล้วเขาก็ใจสู้มากด้วยผมออกอาวุธใส่เขาไปจังๆหลายทีเขาก็ไม่ถอยผมสนุกที่ได้ชกกับเขาผมสนุกที่ได้ชกไฟนี้ผมรักแฟนๆชาวญี่ปุ่นที่เชียร์ทั้งผมและเชียร์ทั้งโนยริขอบคุณมากๆครับ ต่อมานักข่าวถามพี่ชาตรีนะครับว่า29 เมษายนเนี่ยที่บอกว่าเป็นรายการ ONE 175 เนี่ยเป็นช่วง Golden Week ของชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นวันหยุดยาวของประเทศญี่ปุ่นผู้คนเนี่ยจะออกไปเดินทางไปเที่ยวกันเยอะแยะ แล้วก็มีโอกาสที่โปรโมชั่นไรซินเนี่ยจะจัดโชว์ขึ้นในเวลาเดียวกัน ใครก็ตามเนี่ยทั้งสองคนระหว่าง ONE และ RIZIN เนี่ยใครที่ประกบคู่ออกมาได้น่าสนใจกว่า ก็อาจจะสามารถสร้างความดึงดูดจากแฟนๆได้มากกว่า คุณวางแผนว่ายังไงพี่ชาตรีก็บอกว่าแน่นอนว่ารายการ ONE 175 เนี่ยจะทำอย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน ผมเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนว่าโปรโมชั่น RIZIN เนี่ยจะทำโชว์ในเวลาเดียวกัน ผมไม่ได้มองไปถึงโปรโมชั่นอื่นๆ ผมสนใจแต่ตัวของผมเอง ถ้ามองย้อนกลับไป 30 ปีที่แล้ว ประเทศญี่ปุ่นมีนักศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก และพอมาถึงตอนนี้ มีนักกีฬาอย่างคานะโมริโมโตะ ทาเครุ หรือว่าโนอิริเนี่ยมาแข่งที่ ONE Championship ครั้งแรก พวกเขาก็ได้รับความพ่ายแพ้ แต่ตอนนี้พวกเขาพัฒนาขึ้นมา ผมลงทุนในญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมาก ผมต้องการที่จะทำให้ศิลปะการต่อสู้นั้นเนี่ยเติบโตในประเทศญี่ปุ่น ต่อมาถามพี่ชาตรีนะครับว่าได้คุยกับชินยะอาโอกิที่แพ้บ้างหรือเปล่า คุณคิดยังไงกับผลงานของเขานะครับ พี่ชาตรีตอบว่าผมยังไม่ได้คุยกับชินยะอาโอกิเลย ผมคิดว่าเขาเริ่มอายุเยอะ การที่จะต่อสู้ในช่วงอายุ 40 นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ถ้ามองย้อนกลับไปตอน 15 ปีก่อน ตอนที่เขามา ONE Championship ตอนนั้นเขาเก่งที่สุด ผมรู้สึกขอบคุณเขามาก เขาได้มอบหลายอย่างให้กับ ONE Championship ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ค่อยมีนักกีฬาญี่ปุ่นเลย แต่เรื่องอายุเพิ่มขึ้น เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันก็เป็นอุปสรรคที่ทำให้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการทิ้งท้ายของการจัดงานในครั้งนี้นะครับ จบการแถลงข่าวแล้ว พี่ชาตรีก็ต้องทิ้งท้ายว่าต้องขอโทษด้วยที่เวลาแถลงข่าวน้อยไปหน่อย คืนนี้การจัดการแข่งขันของเรา เราเป็นผู้นำเทรนด์ไปทั่วโลก อเมริกา ออสเตรเลีย ไทย รวมถึงในประเทศญี่ปุ่นด้วย นักกีฬาญี่ปุ่นหลายคนได้รับชัยชนะ โชว์ครั้งนี้ทำได้ยิ่งใหญ่มาก และผมมีความสุขมาก จบการแถลงข่าวหลังเกมของพี่ชาตรี ในรายการซีรีส์ตัวเลขสูงสุด ONE 173 นะครับ ศึกใหญ่ต่อไปเป็นเสาร์เช้านะครับธันวาคม ฟาบริซิโอ อันดราเดจะเจอกับแองออกิลบาตากูนะครับฟาบริซิโอเนี่ยทุกคนน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะว่าเคยขึ้นสู้กับแฮกเกอร์ตี้นะครับ แต่แองออกิลบาตากูเนี่ยนะครับเป็นชาวมองโกเลีย แล้วคนเนี้ยคิมูระเก่งมากนะครับ มวยไทยประกบในรายการยังมีน่าสนใจอีกนะในรายการเสาร์เช้าของเดือนธันวาคม โปรดติดตามกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ